An ally has been defeated. An ally has been defeated.
I
Double kill!
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เป็ดหูหมี Channel นะครับก็อยู่เกม ROV ในซีซั่นที่ 14 นะครับผมวันนี้จะมาลองเอา Butterfly นะครับ ไปยืน offlane ดูนะครับผมว่าในซีซั่นนี้เนี่ยสามารถเล่นแบบขำๆได้ไหมครับ นะครับ โอเค จัดมาครับผม Butterfly นะฮะตัวใหม่ก็เข้ามาแล้วนะครับผม
Kill everyone.
โอเคครับผมมาลุยกันครับผม rune ที่ผมใช้กับ Butterfly ในเกมนี้ครับผมก็จะเป็นเจาะเกราะร้อยนะครับ มาส่วน skill Challenger นะครับผมก็ sprint หยิบ sprint มาตอนแรกก็จะเอา XQ เฮ้ยใช้ sprint ดีกว่านะครับเผื่อแว้นไปคิวนะครับผมไป last shot นะครับ
I am the shadow.
แล้วก็พลังแฝงเนี่ยจะใช้ตัวใหม่เลยนะครับผม Recovery มาแซมด้วยนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้เหมือนเดิมนะครับผมนี่ก็จะลงโหมดธรรมดานะครับไม่ได้ลง rank ขำๆนะฮะ เจอกับ Maloch กระดูกคนละเบอร์นะครับผมยืน trade damage นานๆไม่ได้แน่นอนนะฮะไม่ต้องไปวัดกับพี่แกนะครับผม
Blade quivers.
เราสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ก็ Butterfly นะครับ
Death,
เป็นตัวที่
you never see it coming.
เอาไว้เก็บพวกตัวบางๆนะครับผม mage carry assassin อะไรพวกนี้นะครับผมที่เลือดเขาไม่ได้เต็มหลอด 100% นะฮะ คือถ้าเกิดฆ่าได้ช่วง ที่เขาเลือดน้อยๆนะครับผมหรือแม้แต่ว่าเวลา fight กันเนี่ยเพื่อเราฆ่าทีมเขาได้เนี่ยจะทำให้ตัวนี้เนี่ย skill ulti ไหลไปได้เรื่อยๆนะครับ
An ally has been defeated.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
Maloch ไม่ให้เราไปไหนเลยนะฮะ Mantle of Ra ต้องมาแน่นอนครับผมเกมนี้เดี๋ยวผมจะรีบขึ้นตัวมุรามาสะเลยนะฮะ
My blade cuts deep.
ขำๆนะครับผมไม่ได้ลง rank นะฮะช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมสกอร์ตอนนี้ 2-1 ฮะเวลาในเกม1นาทีครับผม โอ้โหพี่แกเอาเรื่องว่ะ Maloch
My blade quivers.
Recovery เราก็มีนะครับ เล่นไปก่อนนะครับผมเรา offlane โอ้โห
Just one knife? I can't work like this.
ไม่ค่อยกล้าตอด
An ally has been defeated.
ระยะเราตี ค่อนข้างใกล้นะครับ <laughs> เนี่ยไปแป๊บเดียวก็โดนเขาสะกิดเลือดไหลเยอะแล้วเนี่ย โอเคมันยังไม่ถึงโอกาสของเรานะครับต้องอดทนนิดนึง เจอตัวละครที่แบบ แข็งอย่าง Maloch เนี่ยต้องทำใจนะฮะ
I am a shadow.
ก็ช่วงนี้นะครับผมจะลงคลิปนะครับเผยแพร่คลิปเนี่ยช้านิดนึงนะครับเพราะว่า ผมกลับต่างจังหวัดนะครับ อาจจะ late ไปจากเดิมนะครับ เวลาลงคลิปนะครับ บางครั้งเร็วหน่อยก็เที่ยงนะฮะบางครั้งที่แบบช้าหน่อยก็4 โมงเย็นนะครับ แต่บางวันช้าไปเลยก็อาจจะเป็นช่วงค่ำๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับผมเขาช็อกหนีนะฮะอาเลนทีมผมนะครับ support โอ้โห สุดจัด
My blade quivers.
ฟาร์มไปก่อนครับผม 2-2 ครับผม สกอร์ในเกมนะครับในเกมก็2นาที3ทีแล้วฮะ Maloch ก็ยังอยู่กับเรานะฮะ โอ้โห มีคนมาครับ map หายนะครับผม โผล่มา3ตัวนะฮะโอเคไวโอ
My blade cuts deep.
ตายครับผม ล่างไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัวนะครับ แต่ว่า
An enemy has been defeated.
mage เขาอยู่ล่างกับเรา เมื่อกี้เห็นเข้าพุ่มไปแล้ว หายครับผม เห็นแค่ Maloch ต้องระวังนะฮะจังหวะแบบนี้เนี่ย โอเค mage เขากลับ mid lane แล้วฮะ อันเลนเขาขึ้นไปข้างบนละ ไม่รู้เทลจะรอดไหมเนี่ย
Death, you never see it coming.
นั่นไง ไปละ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เทลรอดปะเนี่ย โอ้ไม่รอดครับผม เรียบร้อย
An ally has been defeated.
ไอตัวนี้ก็ไม่น่ารอดอ่ะ ห้าวจัดไม่ยอมกลับบ้านฮะ
I
เรียบร้อย
You have defeated
2ตัว โอ้โห
am blade.
กดแข็งว่ะ
double kill.
ถือว่ารอดไปครับผม สกอร์ตอนนี้ 6-4 ฮะ เนี่ยครับผม Butterfly ครับ เป็นตัวที่แบบรอปิดสกอร์ได้เลยนะครับ ถ้าเจอพวก mage carry บางๆนะครับผม หรือแม้แต่แท้งเองบางๆนะครับ
I'm not for you.
พูดง่ายๆเลยเป็นตัว last shot เพื่อนนะครับ เปิดอาจจะไม่แรงนะครับ เปิดก็อาจจะเข้าแบบ
Just one night?
ปึ๊บปั๊บแล้วเข้าออกนะฮะ 1-2 แล้วเข้าออก
I can't work like this. Hush now.
อาจจะยืน trade ในวง fight ได้ไม่นานนะครับตัวเนี้ย ถ้าบิวมาเป็นแบบเกราะเลยเนี่ย damage อาจจะขาดนะฮะ ต้องบิวแบบว่ากึ่งๆหน่อย ให้มันถึกด้วยแล้วก็มี damage ด้วยนะครับ ตัวเนี้ยถึงจะเล่นสนุกนะครับ ถ้า pure damage เลยเนี่ยแรงก็จริงนะครับ แต่ว่าบางที
Time to die.
เราเข้าผิดจังหวะ ยืนงงในดง fight อาจจะตายแบบง่ายๆได้เลยนะ เทลเขาบอกว่าสลับนะครับ เขาติ๊กบอก ไม่ต้องพิมพ์ก็รู้นะครับ 6-4 ครับผมสกอร์ตอนนี้ เทลก็ไปถ่ายป้อมล่างต่อนะฮะ ตามระเบียบ ช่วงทีมเราเวลา fight กันแล้วเราได้เปรียบนะครับ offlane มักจะสบายนะครับผม เนี่ยมีเวลาแบบเก็บ creep อะไรเนี่ยไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น mid lane นะครับผม creep ป่า นกอะไรพวกเนี้ยโอ้โหรอดว่ะ โอเคเรียบร้อยละ
An enemy has been defeated.
Mantle of Ra ครับผม ไม่รู้ว่าผมอัพ skill ถูกหรือเปล่าเนี่ย skill 2นะครับนะฮะ skill 2 Butterfly แรงมากเลย
Prey acquired. I am the blade.
Your team has destroyed a tower.
I am a shadow.
ฟาร์มไปครับผม โอ้โห ทีมเรา ฆ่าได้นะไวโอเนี่ยเรามีสปินด้วย ช่วยเพื่อนตีมังกรครับผม
I can't work like this.
โหต้องถอยแล้วครับผม อย่างนี้เสี่ยง เฮ้ยได้นะ ไหลตามเลยอย่างเงี้ย สวย
Enemy has been defeated.
โอ้โหไม่ถึงว่ะ สบายแล้ว เรียบร้อยครับผม โอเคโอ้โหเราลัดช็อตเพื่อนนะครับช็อตเนี้ย คิวเลนบอกลัดช็อตกูอีกแล้ว โอ้ตัวแทงมาว่ะ ไปถอยเพื่อน
I'm ready for you.
เอามังกรต่อครับ
Death, you never see it coming.
สกอร์ในเกมตอนนี้ครับผม 13-5 เวลาในเกมก็ 6 นาทีครับ ส่งมาง่ายเลยนะครับผมเพราะว่าเลน carry เขาค่อนข้างโหดนะฮะเทวนาเนี่ย แล้วก็ mage เดิน gank ดีนะครับ
Prey acquired.
เวลาเรากด solo rank นะครับสิ่งที่ผมต้องฝึกบ่อยๆเลยเรื่องของการอ่านเกมมอง minimap นะครับเมื่อไหร่ที่ map หายเยอะๆนะครับ เราต้องพยายาม อย่าแหลมลึกนะครับอย่างนี้ได้แน่นอน มาเรียบร้อยฮะ โอ้โหไม่ได้วะโอเคฮะ
An ally has been defeated.
อู้ แตก ไม่ทันนะครับผมโอ้โห skill มังกิงก้าแรงมากเลย
An enemy has been defeated.
แต่ว่าช็อตสุดท้ายเนี่ยโดนของตัวเซฟิล่า
Shut down.
โอ้โห 1-2 ไม่แตก creep ก็หมดอีก โอเคไม่เป็นไร
Onslaught.
โอ้โห เทวเราเอาเรื่องว่ะ ตอนนี้เทพผมนะครับขึ้นมุรามาสาได้แล้วต่อไปผมออกทรอยมากันตัวมากิงก้าเลยนะ กับตัวเซฟิล่านะครับรู้สึกว่า damage เขาเริ่มแรงแล้วนะ
An ally has been defeated.
โอ้โหอาเลน สลบในป้อมนะ
Your team has destroyed a tower.
support เฉย 18-8 ครับผมตอนนี้ ไปคิเลนไปไหนไปด้วยครับ ไม่น่ามี เอามาหลอดปาด วันตีไม่ถึง 4,000 นะ เซฟิล่า
Just one knife? I can't work like this.
แบบนี้ ก็เกมได้เปรียบแล้วนะครับผมเนี่ย เกมเล่นง่ายแล้ว โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเดจิตนะครับ ตอนแรกว่าจะออกทรอยนะครับผมแต่ว่า เราก็คงไม่ได้เข้าไปงัด mage แบบตรงๆอยู่แล้วนะ
Death, you never see it coming.
ได้ลด cooldown ด้วยนะครับผม มีเกราะ นะ ครับ
I'm ready for you.
ถึกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยออกทรอยตอนชิ้นที่ 5 แล้วกัน 18-8 ครับผมสกอร์ตอนนี้ ฟาร์มไปก่อนฮะ 9 นาทีเอง ไนท์เพจมาละ
My blade cuts deep.
โอ้แทงเขา เฮ้ยจังหวะนี้ เฮ้ยได้นะ โอ้โหเทล ulti โคตรสวยเลยอะ โอ้โหไม่ได้ kill ใครเลยว่ะ
Ally has been defeated.
ไปโดดใส่ตัวแทงอีกโอเคครับผมโอ้โหเทลเก็บหมดอะ ควอดป่ะ โอ้โหนั่นไงเรียบร้อย
I'm made for you.
สุดจัดจริงๆ
I am a shadow.
Your team has destroyed a tower.
ผมต้องขอเตือนนะครับผมถ้าเกิดว่ามีน้องๆคนไหนนะครับผม ลง rank เนี่ยกด solo rank แล้วเอาบัตไปยืน offlane เนี่ย ต้องคิดดีๆนะครับผมใจเย็นหน่อยนะ <laughs> ตอนนี้มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมที่จะเอาไปยืน offlane ได้แต่ถ้าเกิดว่าเล่น 5-5 กับเพื่อนเนี่ยได้อยู่นะครับ
Has destroyed a
เพราะว่าเวลาแพ้มาก็เพื่อนๆกัน แต่ถ้ากด solo rank นะครับผมก็ไปตัวอื่นดีกว่านะครับ
Time to die.
ถ้าเอาตัวนี้ไปนะครับผมบางทีเรายืนเลนแพ้กับตัวอื่นแน่นอนนะ
tower.
โอเมนเอยนะครับผมลิกเตอร์นะฮะหรือแม้แต่ฟอร์เรนนะครับผมยีน่า นะครับ คือถ้าเกิดว่า
Death.
มั่นใจจริงๆต้องใช้
You never see it coming.
skill play ค่อนข้างสูงนะ
An enemy has been defeated.
แต่ถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นอย่างผมเนี่ยผมก็คงไม่ได้เอาไปลง rank แล้วนะครับ offlane เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ <laughs> สงสารเพื่อนในทีม
An enemy has been defeated.
โอเค
An ally has been defeated.
โหจบแล้วเรียบร้อย ขึ้นทรอยไม่ทันนะ ก็ Butterfly ขำๆนะเกมนี้ คลิปนี้ก็คงไม่ได้ยาวอะไรมากนักนะครับผมสั้นๆโอ้โหเทวนาถอย่างโหดเลย damage 31 เปอร์นะฮะเดี๋ยวไปดู damage ของเราสักหน่อยนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย damage ของเราจะเป็น damage ของการ last shot มากกว่านะฮะ ค่า5ตัวเองอาเลนเรา ของก็ยังไม่เต็มเลยฮะอย่างจน 11 เปอร์โหโคตรน้อยเลย เพราะว่าตอนต้นเกมมาทำ damage กับ Maloch ไม่ค่อยได้เลย <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ